แพร่
น่าน
เลย ตรัง
นนท์
นนทบุรี
เวลาไปซื้อทุเรียนมึงซื้อทุเรียนเมืองอะไร
เมืองนนท์
มีนนทบุรีไหมไอ้สัตว์ เนี่ยกูซื้อมากินกูนอนไม่หลับเลย
ซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ
ซื้อทุเรียนมากิน
เอาซื้อทุเรียนมากินทำไมนอนไม่หลับ
ทุเรียนกวน
อ๋อซื้อทุเรียนกวนมากินนอนไม่หลับ แล้วเราซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ
อ่าผมได้ โอ้ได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 ้อยู่
<laughs> เตรียมหานี่เตรียมหาเลยนะ ซื้ออะไรมากินนอนไม่หลับ
หลวงพ่อเพี้ยนครับ ให้พระเครื่องมา
ไอ้พระเครื่องมาแล้วนอนไม่หลับทำไมอะ
เสียงเครื่องมันดังครับแว่นแว่นแว่น
ไม่ใช่มอไซค์ <laughs> ต่อไปจังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานีจังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานี
อุทัยธานี
อุดรธานี
เมืองทองธานี
มันไม่ใช่จังหวัด
ตีกูจนเบอร์แล้วเนี่ย
เบอร์อะไร
เบอร์ก็รักแถบแถบก็รักเธอปทุมธานีไปเลย
สุราษฎร์ธานี
ปัตตานี
ปะ อย่ามั่วเขามีแต่ปัตตานี
ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง
P A T T A N I
อ่านว่า
พัฒนี
แน่ อย่าเถียงกู กูจบมเต็มกระดอย
โอเค รู้จักดาราไหม
รู้จักครับ
ให้เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชื่นชอบดาราไทยที่ชอบ
มาริโอเมาเลอร์
เจมส์จิรายุ
ปอณัฐวุฒิ ณเดชน์
นักคอม
เข้าใจที่ผมพูดเข้าใจที่ผมถามไหมฮะ
ผมผิดตรงไหนครับ
ให้เอ่ยชื่อดาราไทยที่คุณชื่นชอบเอาดาราที่มีชีวิตอยู่ดาราตายแล้วไม่เอา
อ๋อ ลืมไปตายแล้วเขาไม่เอา ว้าย